สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามแม่ไผ่คลิปนี้ตำลาวเด้อค่ะเด้อตำลาววันที่สิบสองวันพุธวันที่สิบสองพฤศจิกายนหกแปดแม่ไฟฝันเห็น ภูมิเจ้าที่มาบอกเลขพี่น้องเพิ่นมาเขียนเลขให้ ทั้งสามตัวและสองตัวพี่น้องเอาไปรับชมรับฟังเลยค่ะเอาเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะเมื่อนี้มาตามเลขลาวแม่ไผ่พี่น้องเอ้ยวันวันจันทร์ที่ผ่านมานะ
อืม
บอกเขาทำไมเนาะอุ้ยเต็มเดียวไหมจ๊ะ
บ่เข้า สองหนึ่งแต้มเดียว
เสียดายแต่บ่เป็นหยังมือนี้เอาใหม่แม่วันนี้วันที่สิบสองพฤศจิกายนหกแปดวันพุธ
เจ็ดแปด เจ็ดเก้ากับเจ็ดแปดนั่นล่ะ
เป็นหยังเลขก็มีเขาไม่รุดเป็นธรรมดาไหมจ๊ะ
อืม แม่น
ฝันไปงวดนี่
จั่งได้หั้นเดะค่ะอืมได้ ฝันแล้ว
เอาเราเลยจ้า
ให้กันแล้ว
อืมฝันว่าจังไดคุณแม่
อืม ให้ฝันว่าเพิ่นมาเรือนนี่ล่ะ ผู้ชายผู้เก่า
จ้า
ผู้มาให้สองหนึ่งนั่นล่ะ
จ้า
เพิ่นเลยมาเบิ่งมาเบิ่งแม่ไข่ซะได้บุ เพิ่นมานั่งอยู่เรือนนี่ล่ะเพิ่นก็เลยมาให้ให้เลข เพิ่นมาให้หนึ่งหนึ่งเก้า สิบเก้าอย่าอย่าลืมสิบเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้าสิจ้ะสามตัวเลยนะแม่
สามตัวหนึ่งหนึ่งเก้า
อืม
กับสิบหลอนหลอน
หนึ่งหนึ่ง
เลขสองตัว
หนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งศูนย์
กับสิบหล่อนๆแม่เพิ่นว่าพี่น้อง
หนึ่งศูนย์น่ะ
จ้าเดี๋ยวแม่งได้สิตัดเด้อจ้ะเด้อ
จ้า
ตัดก็ง่ายๆเลยพี่น้องก็บ่ยากหรอกหนึ่งหนึ่ง
กับ สิบเก้าสิบเอ็ดไปสันตา
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งไปสันตา
หนึ่งศูนย์นี่เด้สำเนียงได้ให้ เอฟ ซี เพิ่นกลับเอาเองจ้ะ
จ้า
ไปกลับบนล่างเนาะ
กลับเอาเอง
ไปกลับบนล่างเด้อ เอฟ ซี เอ้ย เลขก็มีเขามีรถอย่าว่ากันเดี๋ยวแม่แม่ไปกันกับฟันไปเลย
จ้า แต่ว่าสิบเก้านี่บอก ดีอยู่เด้
จ้ะกันรู้สึกกันให้เด้อจ้ะกันหนึ่งหกเด้อ
หืม
หนึ่งหกคือตัวกัน
คือกันหนึ่งหกเลย
เก้ากับหกตัวเดียวกันไหมแม่
ดีว่า
หนูอยากมันตีหนูอยากตีลังกานี่นะความหมาย
อืม
หนูอยากมันตีลังกา
ก็ละ ยานเป็นเก้าศูนย์จ้ะอืม
แม่ไผ่ฝันฝันว่าเพิ่นมาหาอยู่บ้านติแม่
จ้า เพิ่นก็มาอยู่เรือนนี่ล่ะคืน
เพิ่นได้เข้าในบ้านบ่จ๊ะ
เขา เขาไปเรือนนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าเลขบ้านมันออกสองเที่ยสามเที่ยล่ะ ว่างว่างสองหกนั่นเอาเรียนกันนั่นดิ
จ้ะ
เลขบ้านกับสองหกนั่น
มาแล้วเพิ่นเขียนให้เป็นตัวเลขบ่แม่หรือเพิ่นบอก
เป็นตัวเลข เขียนให้เป็นตัวเลข หนึ่งเก้ากับกับสิบเป็นหล่อน
อืมเขียน เขียนหนึ่งหนึ่งเก้าบ่
จ้า
หนูเขียนถูกบ่จ๊ะ
ถูก
หนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์
ถูก แม่น
วันนี้ หนูเลยตัดออกมาหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งแม่นถูกต้อง
หนึ่งหกคือคือตัวกันเด้อจ้ะ เอฟ ซี ฟันซ้ำนี่แล้วเพิ่นก็กลับบ่แม่
แม่นให้กลับเอาเพิ่นให้แค่สามตัวสองตัวเท่านี้
อืมแม่นอยู่ เอฟซี
งวดใดก็คือกันแต่ว่ามันมันมาเบิดหม้องกลับนี่ล่ะ ก็แล้วแต่เราสิคิด
จ้ะ แม่นแม่น
อืม แล้วแต่ผู้สิซื้อวันต่อไป เว้าเรื่องแม่น่ะก็ให้ส่ำนั้นล่ะ
มันก็บ่ได้หลายหางเนาะพูดถึงเนาะ
อืม
เออฝันว่าเพิ่นมาหามาหาอยู่บ้าน
แม่น
ผู้ชายแม่นบ่แม่เป็นผู้ชายบ่จ้ะ
ผู้ชาย
อืม
ไปไสคนก็ถามแม่เลขไทยได้ไปได้ไปอยู่โอ๊ย
อืมใกล้แล้วเนาะ
แม่ไปทางใดคนก็ถามไปบ้านปะกุงคนก็ถามแม่ไปหาไสนี่
ใกล้แล้วสิ จ้ะ อืม ว้าแม่ไผ่ดังกันตัวพี่น้อง
คนถาม
อืม
ให้นำแหน่ให้โอ๊ยก็หาจั่งใดแต่ผู้บอกก็ยังบ่
อืม ยังบ่ซื้อเลยว่าซั่นอืม
รู้จักอยู่ แฮ่งบอกเดะแต่มันบ่รู้จักเดะ
จ้ะ
ปากแฮ่งจิตมันแฮ่งเว้าไปซั้นดอกว่า
อืม ดวงมันมาเนาะว่ายังไงแม่
อืม
ดวงมันมามันก็ถือ
อืมมันเป็นนำจิตซั้นดอก
ซื้อซื้อจะได้ก็ถือ
เบิ่งยายไพก็อยู่ของยายไพจั่งซี้ซื่อซื่ออยู่เดะ
จ้ะ
คนน่ะตาเจ้ายายไพเอาได้มื้อละแสนโอ๊ยสาธุเด้อเทพดาซั้นดอก
บ่ได้ปานนั้นดอกว่าซิอืม
มันบ่ได้ถึงนั้นดอกซั้นดอกคันได้มื้อละแสนมันโพดแล้ว
อืม
พออยากพอกินนี่ล่ะ เอฟ ซี เพิ่นรู้ตนก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินให้คนพิการนี่ล่ะ
พอได้ ซื้อหมากซื้อพลู
ผัวเป็นคนพิการได้รับจ้างบ่ได้แล้วมันเฒ่าแล้ว
เนาะก็ เอฟ ซี ก็มีแต่ผู้ดีมีน้ำใจพี่น้องก็ขอให้
อืม แต่ผู้ใจดีดีดอกเอฟ
F อืม
ซี เพิ่นก็เว้าดีดี
แม่ในในสามคู่นี่แม่มักตัวใดแฮง
แม่มักติแม่มักก็นี่แหล้ว
จ้ะ อ๋อให้เน้นเนาะ
นี่ตัวนี้แม่สิเน้น
จ้ะเน้นเลยสองสองคู่นี่จ้ะนี่
แม่น
เน้นอยู่สองคู่นี่เลยเพิ่นก็ฝันน้อยๆเพิ่นก็บ่ได้ฝันหลายจ้ะ
จ้ะ ฟังเอา
อืมนี่เด้อ เอฟ ซี แม่ไผ่เพิ่นฝันฝันเห็นนั่นภูมิเจ้าที่ต้นมะขามนี่แม่เนาะ
เออ
เป็นผู้ชายมาหาแม่ไผ่ฮอดบ้านเพิ่นก็จะได้ยินข่าวว่าแม่ไผ่แบบไข้หยังจ้ะเพิ่นก็เลยมาหาฮอดบ้านมาแล้ว
ไข้ห้ามื้อหกมื้อแล้ว
อืมจ้ะ
ข้าวก็กินบ่ได้หัวแต่กินเมื่อคืนนี่ข้าวบ่แต่ลงโตแม่มาค้ำแขนแม่ข้าวขึ้นเล้าแล้วเมื่อคืนนี่สิได้ไปเข้าน้ำเกลือบัดนี้
อืม ได้จักสอบจ้ะเขา
ยี่สิบสอบ
อ่าเอาแล้วจ้ะได้ก็ได้ถือว่าได้หลายอยู่เลยจ้ะ
ว่า สิได้หาเงินซื้อตื่มซั้นดอก
นี่แหละเลขเขาหมดนี่แหละได้เลยจ้ะวันวัน
เออ ซื้อพู้นล่ะบุญกุ้มข้าวใหญ่เราพู้นล่ะ
มื้อนี้วันที่สิบสองนะคะวันที่สิบสองพฤศจิกายนหกแปดตำลาวด้วยจ้ะเด้อคลิปนี้เป็นเลขลาวนะคะลาวพัฒนาวันนี้วันพุธเนาะแม่เนาะ
จ้า
วันพุธวันที่สิบสองแม่เพิ่นฝันเห็นผู้ชายมาหาแม่ไผ่ถึงบ้านมาแล้วเพิ่นก็เขียนเลขให้หนึ่งหนึ่งเก้ากับหนึ่งศูนย์แม่น้องดาก็เลยตัดให้หนึ่ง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 เก้าส่วนหนึ่งหกคือตัวกันเด้อจ้ะแม่ไผ่เพิ่นมักอยู่สองคู่เด้อจ้ะเด้อเพิ่นมักหนึ่งศูนย์กับหนึ่งเก้ามักแห้งแม่นบ่แม่
อืมมักแรงอยู่หนึ่งเก้า
อืมแคปหน้าจอพี่น้องไปซื้อ
กับศูนย์กับหนึ่งศูนย์นี่
ไปซื้อรัฐบาลเอาไปไทยก็ได้เนาะแม่เนาะไปไทยก็ได้ไปลาวก็ได้แต่ว่าเย็นนี้เราไปกินตำลาวก่อนจ้ะไปกินตำลาวแซ่บๆกันก่อน
จ้า จ้า เย็นนี้ล่ะ ลาวออกมื้อนี้ล่ะ
เพราะว่าสังเกตเลขแม่ไผ่เนี่ยถ้าเขาเขามาแล้วสองสามงวดตีมันสิหลุดอยู่
มันอยากผิดแต้มหนึ่ง อืม
หลุดบ่เกินงวดสองงวดก็สิเข้าอีก
แม่น
แต่
ให้เราเสี่ยงนั่นล่ะเพิ่นก็ให้เราเสี่ยงนั่นล่ะเว้า
บ่แน่ดอกงวดนี้ แม่นแม่นจ้ะก็ลองเบิ่งเด้อจ้ะ
ให้เสี่ยงซินไปนำดวงเรานั่นน่ะ
แม่นแม่นแม่เพราะว่าเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาแม่
แม่นผู้เพิ่นเอามาเพิ่นก็เสี่ยงให้เราคือกันเดะเพิ่นก็ซื้อคือกัน
แม่น จ้ะ
อันผู้เพิ่นเทวดาเพิ่นนั่น
แต่ว่าอันนี้ก็อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแม่เข้ามาหลายงวดแล้วก็ถือว่าสุดยอดแล้วจ้ะ
ครอบครัวเพิ่นนั่น จ้า มันก็สุดมันก็สมสุงวดสมมันน่ะคนสาข้อยอยู่นี่ล่ะ
แม่นแม่นจ้ะเขาเจ้าสาเบิดบ้านพี่น้องไปทางใดก็
เบิดบ้านทั่วประเทศ
แม่ไผ่แม่ไผ่ตามแม่ไผ่ให้หน่อย
เออ
แต่ว่าแม่ดากว่าสิเฮ็ดกว่าสิเฮ็ดธุระอิหยังแล้วเพราะว่าเฮาก็ลูกน้อยได้ไหมเนาะเผื่อลูกไปส่งโรงเรียนนั่นนี่กลับมามันก็สายแล้วเอฟ
เออ แม่น
ซี ก็โทรมาแต่เช้า
ก็ให้พี่ให้น้องจั่งซี้ล่ะบ่ได้ตั๋วบ่ได้อำหยังเพราะว่าเทวดาเพิ่นว่ามาโปรดมนุษย์
จ้ะ
มาโปรดให้มนุษย์ให้มีอยู่มีกิน
โอ้ยสาธุไอ้เถาะอืม
ผู้ ทุกข์ยากผู้ลางขาดแคลนเพิ่นว่าจั่งซี้พอให้ซื้ออยู่ซื้อกิน
อ่าได้บอก F กับเอฟ
บ่ต้องไปตั๋วบ่ต้องไปอำ
ซี เอฟ ซี เพิ่นถือกะเพิ่นกะมีแต่คนดีมีน้ำใจพี่น้องคนละห้าละสิบกะ
ให้เพิ่นมีน้ำใจต่อเรา
แม่นแม่ไผ่เพิ่นก็สิได้เอาไว้ต่อทุนไว้ซื้อข้าวเพราะว่า
แม่น
แม่ไผ่เพิ่นบ่มีนาแม่จ้ะ
ข้าวก็บ่ได้หลายนาก็บ่มี
อืมแม่น
เฮ็ดนาเพิ่นกิน
พอบ้านเพิ่นก็มาล้มป่วย
มื้อ บ่ให้เฮ็ดจั่งซี้นะ
อืมธรรมดาแหละแม่เพราะว่า
มันของเพิ่น
เฮาบ่แม่นนาเฮาเนาะเอาตามนั้นแหละ
อืม คันเพิ่นบ่ให้เฮ็ดแล้วเราก็สิเราเคยเฮ็ดแล้วอยู่ซื่อมันก็สิเขินไปอยู่นั่นล่ะ
อืม จ้ะธรรมดาแหละ
อืมเราเคยเฮ็ดนาเรา
คือ ขาดหยังขาดได้ขาดข้าวนี่ลำบากได้แม่เนาะ
อืม
เพราะว่าหยังเราต้องไปหาเงินมาซื้อข้าว
แนวแนวกลับ คันทางนี้ซื้อแนวกลับกับข้าวคันแม่อยู่ซื่อซื่อให้แม่เฒ่าจั่งซี้ผู้หนึ่งพิการนี่สิไปหารายใดบัดนี้
แม่นๆจ้ะ
อืมสิไปหารายใดมากิน
อืมนี่แหละเทวดาเพิ่นมาโปรดมาพายแล้วก็ให้เลขเข้าอีกเด้อมื้อนี้
อืม มันก็ต้องมีวางตั่วเพิ่นว่ามีดวงขึ้นดวงล่ง
อืมแม นๆๆจ้ะ
แต่ว่ามันสิขึ้นฮอดไสเราก็บ่รู้แม่นบ่ล่ะ
แม่ เออธรรมดาบ่มีผู้ใดรู้เลข
มันมีดวงตกดวงขึ้นเดะคน
คือว่าแหละบ่มีผู้ใดรู้ว่าเฮาสิ
อืม
สิอยู่จั่งใดกินจั่งใดว่าง่ายๆเนาะแม่เนาะเพราะว่ามันก็
แม่น คันเพิ่นสิมาโปรดก็กรุณาตั่วเนาะแม่นบ่
อืมสาธุเอาแล้วแหล้วย่อหัว
ย่อใส่หัว
เออย่อใส่หัวสาธุแล้วแหล้วขอให้มันโปรดมาพายลูกหลานอย่า
เออ อันคำคนเว้าว่าได้ไผได้ได้มื้อละหมื่นสองหมื่น
บ่บ่ได้ได้ดอกจ้ะ
เออมันบ่ได้ดอกได้
อืม
เออมันบ่ได้คนเว้าไปซื่อซื่อ
มันก็บ่ได้ได้ปานนั้น เอฟ ซี เพิ่นก็บ่ได้
มันหลายคนให้ผู้ละร้อยสองร้อยจั่งซี้
ซื้อหลายปานนั้นเพราะว่า อันเพิ่นก็ซื้อตามเว็บตามหยังเนาะมันบ่ได้ซื้อคืออันหวยอันรัฐบาลจังซี้นะมันก็ซื้อยากแหน่จักหน่อย
อืม อืม แม่น มันก็ยากแหน่จักหน่อย
อืมก็บ่เป็นหยังพี่น้องมื้อนี้แม่ไผ่เพิ่นก็มาให้แล้วพี่น้องภูมิเจ้าที่ต้นมะขามมาให้แล้ว
อา คันเว้า เขาเจ้าเว้าว่าได้หลายก็สมความมุ่งมาดปรารถนาคือเพิ่นให้พรเรานั่นล่ะ
อืมอืมแม่นแม่นสาธุแล้วแม่
อืม
สาธุไว้เลยได้เท่าใดก็สาธุเอา
สาธุอืม
ร้อยสองร้อยก็ดีใจ เอฟ ซี ให้แม่จ้ะ
แม่นเพิ่นว่าบุญเงิน
แม่นเอ้าพี่น้องสรุปเลขของแม่ไพนะคะแม่ไพวันที่สิบสองพฤศจิกายนหกแปดเมื่อในวันพุธเด้อพี่น้องเด้อตำลาวแม่ไพเพิ่นก็ฝันน้อยๆบ่ฝันหลายจ้ะฝันเห็นอันภูมิเจ้าที่ผู้ชายมาหาแม่ไพฮอดบ้านหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์
ข้างในมันนอนตื่นไปอมไปทางใดอีกบุ
ตัดออกมาหนึ่งหนึ่ หนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้า
แม่น้องดาก็เลยกลับหัวให้พร้อมหนึ่งหกหนึ่งหกคือตัวกันเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าแม่ไพ่เพิ่นมักหนึ่งศูนย์กับหนึ่งเก้าแฮง
อืม
เพิ่นบอกว่าให้ ไปกลับบนล่างได้ไหมเนาะไปกลับบนล่างเด้อจ้ะเด้อเอ้าขอบคุณแม่ไพ่หลายๆที่ให้แนวทาง
แม่น กลับแล้วบ่กลับก็ตับแตกคือแม่ว่านี่ล่ะ
อืม
เพิ่นก็ว่ามาแต่ใดว่าคันบอกเพิ่นกลับเด้อคันบ่กลับตับแตก
แมนแมนไปกลับบนล่างนำจ้ะ
บอกเพิ่นกลับ ตั้งแต่ตัวเพิ่นซื้อค่ะเพิ่นก็กลับคือกัน
แมนแมนแมนจ้ะ
อืม
ไปกลับบนล่างโอ้บ่มีผู้ใดรู้แม่แม่ว่าเลขสิออกมันสิออกบนออกล่างไหมจ้ะ
บ่แหล้วจักสิออกไสแล้วจักสิออกตัวใดแล้วเราก็บ่รู้เนาะ
อืม อืม จ้ะ
ของบ่มีฮากเพิ่นว่านั่น
แม่แม่ของไปหอกของไปกลมๆเพิ่นก็ล่วงเอาเนาะไหเนาะ
เออ
เพิ่นก็ล่วงไหเอาพี่น้องเอ้าแม่ไผ
แม่น ไปล้วงไหคักๆก็มาเบิ่งมันก็มันบ่เข้าเดะบางครั้ง
แต่ว่าคำแม่น้องด้ามักแม่น้องด้าสิมักหนึ่งเก้าพี่น้อง
เออ
ในความรู้สึกแม่น้องด้าคิดมักหนึ่งเก้า
ความรู้สึกของแม่น่ะมักหนึ่งเก้ากับ
อืม
หนึ่งศูนย์
ตัวหนูเองหนูนี่เห็นเห็นปุ๊บหนูมักมักหนึ่งเก้าไหมจ๊ะอ้าวขอบคุณแม่ไพหลายๆที่ให้แนวทางขอ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับแม่ไพนะคะตำลาวเย็นนี้สองทุ่มครึ่งขอให้มีเฮด้วยจ้ะเด้อ
จ้าสาธุ